สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องตองพรพรหมพบกับท่านผู้ชมวันนี้ 4 กุมภาพันธ์ 2566 เวลาดีๆ 11 นาฬิกาครับ มาทักทายพี่น้องอสมทั่วประเทศครับพี่น้องอสม ระวังมิจฉาชีพโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 ครับ ท่านผู้ชมที่เป็นอสมทั่วประเทศครับถ้าอสมท่านใดท่านเป็นผู้ลงทะเบียนรับสิทธิโครงการสวัสดิการแห่งรัฐเอาไว้นะครับ ตอนนี้ระวังมิจฉาชีพ โดย มิจฉาชีพได้แอบอ้างว่าตัวเองนะ เป็นเจ้าหน้าที่กระทรวงการคลังเสร็จแล้วก็ติดต่อมายังผู้ลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐเอาไว้ว่ายินดีด้วยท่านได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐทำนองนี้หรือยินดีด้วยท่านสามารถตรวจสอบ ผลการลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐได้แล้วเขาก็จะติดต่อมาทำนองนี้โดยติดต่อมาทางช่องทาง โทรศัพท์มาหา หรือ SMS เข้าเครื่องโทรศัพท์เราหรือไลน์มาหาอะไรก็แล้วแต่ เสร็จแล้วก่อนที่จะทราบผลการลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐนั้นเขาก็จะให้เราทำตามขั้นตอนเช่นถ้าโทรมาถามโทรมาบอก นะครับเขาก็จะบอกให้เราทำตามขั้นตอนพูดกันไปด้วยทำตามขั้นตอนไปด้วยนะครับ อันนี้เป็นวิธีการของมิจฉาชีพ ถ้ามาทาง SMS เขาก็จะบอกว่าถ้าอยากทราบผล ว่าได้หรือไม่ได้เพราะว่ามันตรวจสิทธิ์ได้แล้วท่านนะ ก็กดตามขั้นตอนตามที่เขาบอกทำนองนี้ถ้าไลน์ก็มีการพูดคุยกันและให้ทำตามที่เขาบอก นั่นแหละครับคือมิจฉาชีพพี่น้องอสมครับอสมท่านใดที่ลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐเอาไว้แล้วอย่าไปทำตามที่เขาบอกเพราะเขาไม่ใช่เจ้าหน้าที่ของกระทรวงการคลัง นะครับและวิธีการทำตามที่เขาบอกนั้นเป็นวิธีการของมิจฉาชีพที่จะหลอกล่อให้เราทำธุรกรรมทางการเงิน บางทีก็เป็นการโอนเงินไปให้เขาเกิดความเสียหายเงินออกจากบัญชีไปหรือบางทีก็เป็นการหลอกล่อเอาข้อมูลส่วนตัวข้อมูลด้านธุรกรรมการเงินต่อไปเขาก็จะไปทำให้มันสามารถดูดเงินออกจากบัญชีท่านได้อันตรายนะครับหรือบางครั้งก็เป็นการหลอกให้เราลงแอปที่ควบคุมโทรศัพท์เราจากเครื่องโทรศัพท์เขา ถ้าเกิดเราเป็นคนมีแอป ธนาคารสำหรับโอนเงินนั่นนี่โน่นนี่นั่นได้ ต่อไปถ้าเขาหลอกให้เราลงแอปที่ควบคุมโทรศัพท์เราโดยเขาได้แล้วเขาก็จะมา กดเขาก็จะมาดูเราตอนเราโอนเงินเขาก็ทราบรหัส mobile banking หรือว่าแอปโอนเงินธนาคารเราต่อไปเขาก็จะมา ใช้โทรศัพท์ของเราผ่านเครื่องโทรศัพท์ของเขา เพราะเขาหลอกให้เราลงแอปที่ควบคุมโทรศัพท์มาจากทางไกลโดยเขาแล้วเขาก็จะใช้โทรศัพท์เราเสมือนว่าเขาเป็นเจ้าของโทรศัพท์เราเขาก็กดโอนเอาเงินเราในแอปหมดเลยเงินเกลี้ยงบัญชีได้ เพราะฉะนั้นถ้าได้รับการติดต่อจากเจ้าหน้าที่กระทรวงการคลังว่าท่านได้ตรวจสิทธิ์ได้แล้วต้องทำตามขั้นตอนยินดีด้วยท่านได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐกดเข้าดูผลทำตามขั้นตอนทำนองนี้อย่าไปทำตามเด็ดขาดเพราะว่าถ้าท่านทำตามจะตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะครับ โดยเฉพาะกระทรวงการคลังก็ได้ออกข่าวมาแล้วว่า 1. กระทรวงการคลังยังไม่ได้ประกาศผล โครงการสวัสดิการแห่งรัฐจึงยังไม่มีใครทราบว่าใครได้สิทธิ์ไม่ได้สิทธิ์ตอนนี้นะครับยังไม่ให้ตรวจสอบสิทธิ์ยังไม่ได้ประกาศผลนะครับ 2. กระทรวงการคลังไม่ได้มีนโยบายไปให้เจ้าหน้าที่โทรศัพท์ไปแจ้งผลกับผู้ลงทะเบียนนะครับ แล้วก็ 3. การประกาศผลตอนนี้เลื่อนออกไปอยู่ กำลังอยู่ระหว่างการตรวจสอบสิทธิ์จากหน่วยงานต่างๆ เมื่อสามารถประกาศผลให้พี่น้องประชาชนทราบแล้วกระทรวงการคลังจะแจ้งข่าวต่อไปจึงให้พี่น้องประชาชนตรวจผลได้ด้วยตนเองทางเว็บไซต์นะครับหรือช่องทางที่2ถือบัตรประจำตัวประชาชนไปให้หน่วยงานลงทะเบียน รับลงทะเบียนตรวจให้ก็ได้ธนาคารธกส.ออมสินกรุงไทยสำนักงานคลังจังหวัดที่ว่าการอำเภอถ้าเป็นกทมก็สำนักงานเขตถ้าเป็นเมืองพัทยาก็ สำนัก อะไรนะสำนักงานเมืองพัทยาก็ได้ หน่วยงานที่รับลงทะเบียนนั่นแหละนะครับ สามารถตรวจผลให้เราได้ นี่ช่องทางที่2นะครับช่องทางที่3โทรศัพท์ นะโทรศัพท์ไปที่ call center ของศูนย์บริการลูกค้าสัมพันธ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ได้เขาจะมีระบบอยู่ 021092345 เมื่อโทรติดแล้วกดอะไรกดอะไรเขาก็จะบอกถ้าจะตรวจผลสวัสดิการแห่งรัฐนะครับซึ่งการที่จะตรวจผลสวัสดิการแห่งรัฐได้ทาง3ช่องทางตามที่กล่าวมานี้ต้องกระทรวงการคลังออกข่าวก่อนว่า ประกาศผลแล้วและตรวจสอบสิทธิ์ได้แล้วนะครับ ในระหว่างนี้ถ้าหากว่ามีการติดต่อมาจากผู้ที่แอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่กระทรวงการคลังอย่าไปดำเนินการอะไรตามเขาบอก เพราะนั่นคือมิจฉาชีพจะหลอกลวง เราให้เสียเงินได้นะครับ สำหรับคลิปนี้แจ้งพี่น้องอสมไว้เพียงเท่านี้นะครับจะแนบลิงก์ข่าวกระทรวงการคลังที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ไว้ที่คอมเมนต์แรกลิงก์ที่1และลิงก์ที่2พี่น้องอสมกดดูได้เลยครับ สวัสดีครับ